กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอ
นี่เราอยู่ใน N'James Gamer วันนี้เราจะมา นี่คุณคงรู้นะครับว่าอะไร เขย่าโคลามาสห้าพันครั้ง ผมก็เขย่าไปไม่รู้กี่ที แล้วเราก็จะมาเริ่มเขย่าในระหว่างนี้หนึ่งสองสาม เฮ้ยอีเหี้ย หลังจากนี้คงต้องตัดคลิปนะครับ ครบและห้าพันครั้งหรือเปล่ากูก็ไม่รู้เหมือนกันกูเขย่ามาตั้งแต่ชั่วโมงที่ กูเขย่าเป็นชั่วโมงเลย ขอเขย่าต่ออีกนิดนึง เวลา เผื่อมันไม่ได้นะ ไม่เป็นไรเรามีสำรองไว้กิน ครบแล้ว ขอร้องเถอะเทพเจ้าถ้ามีอยู่จริงทำให้ช็อกให้กลายเป็นช็อกโกบอลจริงๆ อุ้ย ตามมาแล้วค่ะตาม ตามมาแล้วตามมาแล้ว ตามมาแล้วตามมา มาแล้ว ตามมาเลยฮะ ตามมาแล้ว ตามมาแล้วตามมาแล้ว ตามมาเลยฮะตามมาเลยฮะ
ต้มยำกับ
นี่คือช็อกโกบอล ถ้าไม่เชื่อเราก็จะมาดูกัน นี่คือช็อกโกบอล นี่ช็อกโกบอล ถ้าไม่เชื่อมาดู
ลา
นี่คือช็อกโกบอล อู้นี่คือช็อกโกบอล
โรคประสาทแล้วมั้งเนี่ย
โคตรลาวเลย
ดูดิ
ไม่ดู
นี่คือช็อกโกบอลเฮ้
ไหนกูไม่เห็นช็อกโกบอลสักนิดเลย
เองจะกินไหมชินเองจะกินไหมเนี่ย
ภารกิจเสร็จสิ้น
หืมเน่าชิบเป่งเลยอ่ะ
ก็ช็อกโกบอลไง
ไหนดูดิ ไม่เห็นเลย ไม่เห็นบอลเลย
ชิน โอ้
บอลในไฟ
หลบสิ
เอาออกมาดิ
มีจานป่ะ
ไม่ต้องจานอ่ะล้างด้วยถ้วยเล็กก็พอ
นี่ช็อกโกบอลเดี๋ยวให้ ให้คนดูแบบ
แมวแดกเลย
กูกินเลย กูเตี๋ยวมันใจนั้นอ่ะ มันจะเละเพราะกูเทใส่จาน อุ้ยเป็นจริงด้วย
ตัวเล็กกระจิต
เอ้ามันมีแค่นิดเดียว ไม่หลบดิ
เนี่ยมากินกับแม่ไหม
นี่คือช็อกโกบอลอ่ะให้ดูดีๆก่อน
ยุงกัดอ่ะ
นี่คือช็อกโกบอล หลังจากที่เขย่ามาห้าพันครั้ง
ชินยังไม่กินใช่ไหมชิน
อ่ะหนูกินอยู่แล้วอย่าเพิ่งพูด นี่คือช็อกโกบอล แป๊บหนึ่ง นี่คือช็อกโกบอล ภารกิจเสร็จสิ้นโชว์ ภารกิจเสร็จสิ้น ดูดิ
นะ เอ้าเขย่าครบแล้วนะ
นี่คือช็อกโกบอล
ไปดิ
นี่คือช็อกโกบอล
อ๋อ
ตอนนี้ดับ
อกหักรักคุณ รักตุ๊ดดีกว่าไหม เพื่อเจอความจริงใจ